สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟียงศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ วันก่อนนะคะ เฟียงก็ได้พาทุกคนนะคะ ไปชมร้านฟ้าใสที่เป็นร้านซื้อของไทยๆใช่ไหมทีนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมันไกลจังเลยมันอยู่นิวไทเปทีนี้เฟียงก็เลยมีที่ที่ใหม่ค่ะที่เฟียงเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้กันว่านี่ก็คือสามารถเป็นอีกที่หนึ่งที่ทุกคนสามารถมาซื้ออุปกรณ์อาหารไทยได้ เป็นพวกเครื่องปรุงไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าเจี้ยวซีอิ๊วดำซอสพริก หรือว่าอาจจะเป็นพวกซอสน้ำจิ้มไก่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ขมิ้นอะไรเงี้ยมีหมดที่นี่นะคะ ตอนนี้ค่ะเฟียงอยู่ที่ไทเป Main Station แล้วก็สามารถเดินไปถึงด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าที่นี่คือที่ไหนค่ะ ไปชมกันเลย เฟียงขอบอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่นะคะคือช็อปที่เรียกว่า Index ถ้าเกิดถามคนอินโดนีเซียที่อยู่ไต้หวันนะทุกคนรู้จักหมดเพราะว่าร้าน Index เนี่ยเป็นร้านที่มีทั้งของไทยของไต้หวันของเวียดนาม แล้วก็ของอินโดนีเซียมาเลเซียอย่างเงี้ยมีหมดนะคะเฟียงก็เลยจะมาที่นี่บ่อยมากเพราะว่าบางทีไปฟ้าใสมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแฟนเนี่ยก็ชอบมาซื้อพวกอาหารอินโดนีเซียที่นี่ก็จะมีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่ว่าไม่รู้จะถ่ายได้ไหมถ้าเกิดถ่ายไม่ได้เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะจ๊ะ ทุกคนคือเราไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มีขาย Hale's Blue Boy ด้วย <laughs> อีหยังวะ แล้วคือตอนนั้นไปไกลมากอะไปซื้อแบบจากร้านฟ้าใสอะแล้วก็จะมีพวกเงาะกระปงกระป๋องนะคะ เอาละค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือร้านที่เรามากันชื่อร้านว่า Index นะคะ Index หรือว่าอีกอันหนึงก็คือ อี ซี ซี ค่ะ เดี๋ยวเฟงจะ drop ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ ว่าเพื่อนๆคนไทยคนไหนที่ไม่อยากจะไปไกลๆนะคะ สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาที่สถานีไทเป Main Station แล้วก็ลงมาตรง City Mall นะคะ ชั้นล่างสุดเลย แล้วก็สามารถมาถึงได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสามารถเดินมาทาง MRT เบเหมือนได้เหมือนกันค่ะ MRT เบเหมือนแล้วก็เดินมาสุดทางเลยนะคะ ก็จะเจอร้านสีแดงๆที่ตั้งอยู่ ร้านจะเปิดประมาณ สิบโมงเช้านะคะ จนถึงประมาณ สองทุ่มนะคะ แล้วก็สามารถมารับบริการที่คนตาบอดตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปฟ้าใสนะคะ จะไม่มีรถไฟฟ้า ต่อถึงนะคะ เราต้องเดินแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือเรามารถไฟฟ้าแล้วก็เดินมาชั้นใต้ดินของรถไฟฟ้าอีกทีหนึ่งจะเป็นซิตี้มอลล์นะคะ ถ้าเกิดสมมุติมาจากไทเปเมนะคะ ให้สังเกต Lost and Found แล้วก็ลงมาทาง Lost and Found แล้วสามารถเดินทะลุมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจะไปวันนี้นะคะ เฟงก็ซื้อมาแล้วในราคา สี่ร้อยแปด เอ็น ที ดี นะคะ ก็คือไต้หวันดอลลาร์ เฟงก็ซื้อพวกกะทิ พวกขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปทำแกง แล้วก็อย่างหนึ่งที่เฟงซื้อวันนี้ก็คือมะเขือค่ะ เฟงซื้อมะเขือที่นี่นะคะ Index ก็มีทุกอย่างที่ฟ้าใสมีแต่อาจจะมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็จะมีพวกมะเขือมีสตอด้วย สตอนี่จะแพงมากนะคะ มีสตอมะเขือตะไคร้ใบมะกรูดพริกข่ากระเทียม พวกผักๆนะคะ จะอยู่ที่ราคาแพ็คละ สามสิบห้า เหรียญ สามแพ็คร้อยค่ะ แล้วก็ไอ Hell's Blue Boy จะถูกกว่าฟ้าใสนิดนึง Hell's Blue Boy ที่ฟ้าใสจะ ร้อยสิบ เหรียญ ที่นี่จะ เก้าสิบสาม เหรียญนะคะ ถือว่าเฟียงนะคะได้บอกพิกัดอันใหม่ที่เพื่อนๆทุกคนสามารถมากันได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีเพื่อนๆบางคนที่เฟียงเห็นใน Facebook ที่ตามหาเต้าเจี้ยวแล้วก็ต้องไปถึงฟ้าใสอย่างเงี้ยแล้วคือมันไกลอ่ะทุกคนฟ้าใส เพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้ค่ะไทเปเมนหรือว่า MRT Beimen นะคะ วันนี้เฟงก็ขอลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดอยากจะดูต่อก็ต้องกดไลค์นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงนะ งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย